พี่ครับสอนวิธีเปลี่ยนถ่านหน่อยครับ ได้เลยครับ ไปดูกันครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ อย่างแรกก็คือคัตเตอร์ ส่วนอย่างที่สองก็คือไขควงที่เป็นหัวแฉกแบบนี้นะครับ ซึ่งสองรุ่นนี้ที่เป็น ห้าถึงหกสิบ โลกับ สิบถึงหนึ่งร้อย โลเนี่ยที่เป็นแบบดิจิตอลนะ จะมีวิธีการเปลี่ยนเหมือนกันครับ เดี๋ยวตัวอย่างผมจะเปลี่ยนรุ่นนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งก่อนอื่นใช้คัตเตอร์ครับ น้องๆอย่าทำเองนะ หรือว่าต้องมีผู้ปกครองช่วยดูด้วยครับ พยายามใช้อันเนี้ยเขี่ยขึ้นมาฟึบ ใช้แค่เขี่ยแค่นี้พอแล้วก็พับเก็บดีๆนะ จากนั้นก็หยิบอันนี้ออก อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องใช้นี่ก็คือ อะไรก็ได้ครับแข็งๆหัวแบนๆหน่อยก็ได้ แบบนี้ เพื่อที่จะดันตรงส่วนนี้ออกมา คือเราต้องกดก่อนเห็นไหม มันจะเป็นแบบเป็นตัวล็อกใช่ไหม ซึ่งเราต้องกดมันลงไป แล้วก็ดันนิดนึง เนี่ยแค่นี้ก็ออกแล้ว พอออกมาเสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็จะใช้ไขควงหัวแฉกไขน็อตสามตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นก็เปิดออกมาครับ นี่ก็จะมีถ่านอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเราจะต้องใช้อะไรสักอย่างอะงัดฝั่งเดียวออกมานะ ไม่ต้องงัดเยอะ งัดแค่ฝั่งเดียว ให้มันขึ้นมาตั้งตรงอย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นปะ พอมันตั้งตรงอย่างนี้แล้ว เราแค่ดันถ่านเก่าออก นี่พอดันถ่านเก่าออก เราก็หยิบถ่านใหม่มาเปลี่ยน สมมตินี้เป็นถ่านใหม่ ก็ใส่เข้าไปทางเดิม ถ่านรุ่นนี้เดี๋ยวพี่แปะพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างให้นะครับ จากนั้นก็บีบลงไปฟึบ ไม่ต้องบีบลงไปสุดก็ได้นะ แล้วก็บีบลงไปพอประมาณแค่มันปิดได้ก็พอ แล้วเราก็ประกบกลับเข้าไป จากนั้นเราก็เอาน็อตสามตัวใส่ลงไปครับ แล้วก็ใช้ไขควงเล็กหมุนนะครับ อืม พอเสร็จแล้วก็ลองเทสดูนะครับว่ามันกดได้หรือเปล่า อ่า อันนี้ก็คือกดได้นะ จากนั้นวิธีการใส่กลับเข้าไปก็ง่ายมากเลยครับ แค่เอาเนี้ยยัดกลับเข้าไปรูเดิม แล้วก็กดไปดังกึก ดังกึกแล้วลองดึงดูนะ มันดึงไม่ออกแล้วอะแสดงว่าเนี้ยคือเข้าล็อกแล้ว จากนั้นเอาแผ่นอันนี้อันเดิมเนี่ยแปะกลับเข้าไปครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ทำเหมือนกันเด้เลยนะ ก็วิธีการเปลี่ยนก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดใครสนใจ HandGrip ตัวไหน หรือว่าสนใจถ่านพี่แปะพิกัดให้ที่มุมซ้ายล่างหมดเลยนะ จิ้มดูได้เลย